สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาต่อเนื่องนะครับ กับคลิปที่แล้วกับเจ้าปีศาจไขลาน มาทำอะไร นี่ กำลังจะล้วงดินปั้นทางครับ หลังจากลอกดินตรงนี้ขึ้นมากองไว้แล้ว ตอนนี้กำลังจะเอาดินขึ้นมาปูทางให้สูงขึ้นครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดิน เป็นสมองเปียกๆอย่างนี้แหละ ดูเอาครับ ดูเอาดู ตักเบาๆเองนะแทบจะไม่ออกแรงเลย เพราะข้างล่างเป็นดินสมอง โอ้โห เอาอะไรขึ้นมาปั้นทางให้เขาเนี่ยหัวหน้า ยังว่าแหละมันไม่มีดินดินแถวนี้มันเป็นแบบนี้ ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งแหละ แห้งนะถึงจะปรับหน้าอีกทีหนึ่งได้ ตอนนี้ก็ปรับได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันเปียกมันเละ โอ้โหตรงนี้ทรายไหลมาทับถมกัน เต็มเลย นี่ มีแต่ดินทรายกับดินสมองผสมกันอยู่นี่แหละ ฮะ อ๋อ ลุงแกบอกว่าทรายตรงนั้นมันไหลมาทับถมเยอะเลย ตรงในร่อง ป่ายางต้นเล็กนี่นะฮะ เนี่ยดูครับ ดินเริ่มแตกแล้วนะ เห็นรอยไหมฮะ ดินเริ่มแตกแล้วนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู หัวหน้าจร๊ยก็เดินลงมาดูแล้วครับ ว่าโอ้โห นี่ขนาดเดินแค่2รอบเองนะ ดินเริ่มแตกแล้วฮะ อยู่ไม่ได้นานครับ ต้องรีบๆครับ อย่าอยู่กับที่นานถ้าอยู่กับที่นานแล้วมันมีแรงกระเพื่อม สามารถยุบลงไปได้ โอ้ย งานนี้เสี่ยงซะเหลือเกิน แต่สำหรับหัวหน้าจร๊ยบอกว่าไม่ได้กินผมหรอก แหม ระดับอาจารย์แล้วเนาะอ่านงานขาด ถามว่าทำไมไม่เอาเจ้าส้มเช้งมา เอามาก็ล้วงไม่ได้ไม่ไกลครับ ไม่ยาวเท่ากับเจ้าปีศาจ อย่าด้านนี้ก็ต้องมาล้วงนี่นะ เนี่ยที่มีน้ำมีเนื้อนี่แหละ ล้วงเอาดินปั้นตรงนี้ ปั้นทางอ่ะ ที่ผมว่ามีรอยร้าวเนี่ย ออกไปครับทีเดียวเลยจะไม่มีการเดินเข้ามาเอาอีกแล้ว หัวหน้าจร๊ยว่าอย่างนั้นจะทำทีเดียวแล้วก็เดินออกไปเลย กำลังสั่ง นี่แหละจะล้วงดินด้านข้างทางซ้าย ด้านขวา แล้วก็ปูทางให้มันสูงขึ้น แล้วก็เอาดินไปใส่ตรงหน้าท่อ ให้มันรับกับถนน เนี่ยจะล้วงดินทางขวา ทางขวาทางซ้าย เฮ้ผมเห็นรอยดินแตกแล้วผมเสียวแทนเลย ผมบอกว่าหัวหน้าข้างล่างมันแข็งไหม ไม่มีแข็ง มีแต่สมองล้วนๆนี่ ถามหัวหน้าจร๊ยนะแกลองกดดูแล้ว นี่เอา นี่แหละถ้าได้เจ้าปีศาจมามันดีตรงนี้แหละหัวหน้าจร๊ยว่ามันเอื้อมได้ไกล ดินมันก็ได้พอให้เขาถ้าเอาเจ้าส้มเช้งมาแล้ว มันเอื้อมไม่ได้ไกล ดินก็ไม่พอกับ ที่เขาต้องการก็เลยนำเจ้าปีศาจมาวันนี้ ถามว่าเมื่อเช้าไปไหนมา มัวแต่ใส่บุ้งกี่ว่างั้น โอ้โหครึ่งวันเลยใส่ มีหน้าแต่มันถึงแน่นๆตึ๊บเลย ไม่มีกระโดกกระเดกไม่มีสั่น กองแกงกองแกงไม่มี แต่บอกผมว่า แค่ถอดออกมาล้างจระบีแล้วก็ใส่เข้าใหม่ เอ๊ะจะมาโกหกผม แกก็พูดแซวไปงั้นแหละแย่ผมไปงั้นแหละ เฮียไม่ทำอะไรมากเลยแค่ถอดมาล้างจระบีว่างั้น <laughs> อ่ะพลิกตัวมาแล้วครับพลิกมาแล้ว นี่ พลิกมาแล้วจะเริ่มเอาดินขึ้นฝั่งนี้นะฝั่งที่ผมยืนนี่แหละ ผมก็ไปถามแกเหมือนกันเลยว่าหัวหน้าถามจริงเหรอ เจ้าไปทำอะไรกับเจ้าปีศาจมาเนี่ย ทำไมมันมารอบนี้ถึงได้เร็วไว เดินก็ไม่มีเสียงดังบุ้งกีก็ไม่เสียงดัง แกบอกไม่ทำอะไรจอดอยู่เฉยๆ เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแน่แหละ แต่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมรู้อยู่ว่าหัวหน้าจร๊ยเขาบูรณะ เจ้าปีศาจอยู่ที่บริษัท ผมรู้แค่นั้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่า บูรณะอะไรบ้างแค่นั้นเองฮะ นี่ อาศัยว่าแขนยาว อย่าชะล่าใจไปนะ พื้นที่ตรงนี้ ใครๆก็รู้ว่าเป็นดินสมอง ดูฮะ โอ้ มีแต่ทรายล้วนๆเลยทรายไหลมาทับถมกันนะ เวลาฝนตกมันก็ไหลมาทับเลยตื้นเลย อย่าตักใกล้ตัวเองนะ ดินพังมายุ่งเลยนะ ต้องเอื้อมไกลๆตักออกห่างๆนี่ อย่าเข้ามาประชิดตัวนี่ต้องออกห่างๆ โอ้โหงานนี้ หนีไม่พ้น ขี้โคลนอีกแล้ว โอ้ย สวิงมาซะน่ากลัวเลย บับ ไหลเลยพังลงมาเลยไหม ดินทรายไหลลงมาเลย ดูดิ เหมือนป่าขี้โคลนไหม <laughs> หนีไม่พ้นน้ำขี้โคลน นี่ ดินมันเปียกยังว่า เฮ้ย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  เฮ้ย อยู่ใกล้ลุงดีกว่า นี่ ปลอดภัย ลุงหัวเราะ ดูแล้วก็น่าจะไม่นานนะ ผมมองดูแล้วเพราะว่าเริ่มกลับลำมาแล้ว กลับลำเดินมาแล้วครับ เดินมาฝั่งนี้ แล้วก็ปูดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เต็มที่ก็2 ชั่วโมงไป น่าจะประมาณอีกสัก2 ชั่วโมงอะ ก็น่าจะเสร็จ ตักเข้ามา อะไรก็เอาหมดแหละ ตักถอยหลังถอยหลังมานะไม่มีสิทธิ์เดินกลับไปแล้ว ถามว่าที่นี่มีปลาไหม หมดสิทธิ์ครับ เพราะนี่มาจากน้ำขังฝนตกใช่ไหมลุง ไม่ใช่เป็นบ่อเก่านะฝนตกแล้วน้ำมันมาขัง ก็เลยไม่มีปลา ให้จับนะบ่อนี้งานนี้ เฮ้ย เจ้าส้มเช้งจมอ่ะ ยังมีเจ้าปีศาจช่วยนะ แต่ถ้าเจ้าปีศาจจมนี่ จะเอาส้มเช้งเอาคุณปู่มาดึงขึ้นคงจะไม่ไหวนะหัวหน้าจร๊ย <laughs> ต้องระวังหน่อยนะ เหมือนแท็กจะยุบลงไปประมาณ5 เซนแล้วนะ นี่แท็กด้านซ้าย เหมือนมันจะกระเพื่อมลงหน่อยนิดหน่อยประมาณ 3-5 เซนแล้ว ผมละเสียวแทนเลย นี่ เอามาปูครับ เอามาปูให้มันกว้างขึ้นทำทางกว้างขึ้น เข้ากับขนาดท่อที่วางอะฮะนี่ ท่อมันยาวขนาดไหน ทางตรงนี้ก็กว้างขึ้นขนาดนั้น โอ้โห เหลวได้ใจจริงๆ ดูดิ ตักไปตักมานี่ เหมือนกับปูนผสมทรายเลย เตรียมตัวพร้อมฉาบพร้อมก่อ <laughs> ผสมแล้ว โอ้ยทั้งน้ำไหลลงไป เละตุ้มเป๊ะ อยู่ห่างๆดีที่สุด วันนี้ก็เปื้อนแล้ว ไม่มีวันไหนที่จะไม่เปื้อน เปื้อนทุกวันครับ ถ้ามาหาหัวหน้าจร๊ย อ่ะ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ที่ผมพามาดูเจ้าปีศาจให้จุใจกันไปเลยครับ 2 คลิป นี่เป็นคลิปที่2แล้ว เดี๋ยวเราคอยติดตามกันอีกครับว่าจะเอาเจ้าปีศาจออกงานอีกไหม จะโชว์ความโหดความมันฮาให้ดูอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ